หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดผักกระเฉดสำหรับเนาะ เจ้าปรุงเครื่องในจานนี้เนาะใส่ซีอิ๊วขาวไปเจ้า ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซอสหอยเจ้า พอละ ใส่เยอะมันจะเค็มเนาะ ผงชูรสเจ้าปรุงเครื่องในจานลงไปเลยเจ้า แล้วก็มีพริกมีกระเทียมเนาะ ไปเจ้าไปทำกันเนาะผัดผักกระเฉดเนาะ ผัดผักกระเฉดเจ้า กระเทียมก็แล้วแต่ชอบเนาะใส่เยอะใส่น้อยเนาะ ใส่น้ำไปเจ้า ผัดผักต้องใส่น้ำเจ้า <coughs> ผัดผักกระเฉดเจ้าปรุงเครื่องในจานให้เรียบร้อยกะเอากะ ก็เดี๋ยวให้มาชิมที่หลังเจ้า ถ้ามันจืดกะมันอย่างกะก็เติมได้ แต่ส่วนมากก็จะจะใส่ในจานมาเรียบร้อยเนาะ กินสองคนพอดีเลยเจ้าเนี่ย แต่ถ้าคนที่บางใครกินข้าวก็กินคนเดียวเจ้าอิ่มพอดีเลย ผัดผักกระเฉดนี่ถ้ากินกับข้าวต้มนะเจ้า จะลำจะคอม เหมาะเจ้า ป้าดาวจะทำแบบแบบปลาเค็มเนาะ มันเป็นผักกระเฉดบกนะป้าดาวทำเนี่ย เอาปลูกกับดินนะเจ้า ป้าดาวสั่งมาเนาะ พอละเจ้าอย่าพัดเหมือนเจ้าพัดเหมือนพัดนานก็มันจะเหนียวเนาะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าผัดผักกระเฉดบก อร่อยลองทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ